ข้อ 28 จงหาว่า 8 คูณด้วย 10 กำลัง 530 บวกกับ 8 คูณด้วย 10 กำลังลบ 150 มีศูนย์อยู่ระหว่าง 8 กี่ตัว ข้อ 1 681 ตัว ข้อ 2 680 ตัว ข้อ 3 679 ตัว และข้อ 4 678 ตัวอ่ะ ทีนี้น้องมาดูนะว่าโจทย์ข้อนี้สิ่งที่เขาถามคืออะไร เขาถามว่า จะมีเลข0เนี่ยอยู่ระหว่าง 8 กี่ตัวถูกไหม น้องบางคนเจอโจทย์ข้อนี้ โอ้โห 10 กำลัง 500 กว่า 10 กำลังลบอีก 150 ช็อกเลยถูกไหม เลขอะไรไม่รู้เยอะแยะ แต่หน้าที่ของเรา น้องต้องพยายามตีโจทย์ให้ออกนะว่า โจทย์อย่างนี้เขาไม่ต้องการให้น้องคิดเลขจริงๆอยู่แล้วถูกไหม แต่เขาต้องการฝึกทักษะน้องว่า เฮ้ย น้องรู้หรือเปล่าว่าโจทย์ข้อนี้เขาอยากให้ใช้ทริคอะไร น้องดูดังนี้นะ สมมุติพี่ยกตัวอย่างขึ้นมาเลขหนึ่งก่อน พี่ถามว่า 9 คูณด้วย 10 กำลัง 2 มี0กี่ตัว น้องบางคนก็คิดอย่างนี้ 9 คูณด้วย 10 กำลัง 2 10 กำลัง 2 เป็น 100 ก็ได้เป็น 900 มี0 2ตัว ฟึบ อ่ะ เทียบพี่เอาใหม่ 9 คูณด้วย 10 กำลัง 5 บ้างล่ะ มีใครยังคูณให้เป็นจำนวนเต็มก่อนแล้วค่อยบอก0ไหม น้องสังเกตตรงนี้นะว่า 10อะไรกำลังอะไรก็แล้วแต่จะมีจำนวน0เท่ากับเลขที่ยกกำลังบนเลข 10 โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องเข้าใจ concept นี้น้องก็จะลองออกว่า อ๋อ 8 คูณด้วย 10 กำลัง 530 แสดงว่ามี0อยู่แล้ว มี0อยู่กี่ตัวนะ 530 ตัวนั่นเอง ได้แล้ว พจน์ที่ 1 มาดูพจน์ที่ 2 บ้าง สมมุติพี่เขียนว่า 8 คูณด้วย 10 กำลังลบ 1 มีค่าเท่ากับ 10 กำลังลบ 1 คือ 1 ส่วน 10 ถูกไหม จะมีค่าเท่ากับ 0.8 อ่ะ ทีนี้ดู แล้วถ้า 8 คูณด้วย 10 กำลังลบ 2 ล่ะ ก็คือ 0.08 จะมี 0 อยู่ระหว่าง 8 กี่ตัวนะ 1 ตัวถูกไหม มี 0 อยู่ระหว่าง 8 มีไหม ไม่มี มีอยู่ 0 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเศษส่วนหรือกำลังติดลบ กำลังติดลบเท่าไหร่ มี 0 อยู่น้อย มี 0 อยู่เท่ากับเลขเนี้ย ลบด้วย 1 อย่างเช่นพี่ถามว่า 8 คูณด้วย 10 กำลังลบ 50 มี 0 กี่ตัว ก็ต้องมี 0 เท่ากับ 50 ลบ 1 ตัวนั่นเอง ก็คือ 49 ตัว เพราะฉะนั้นจากโจทย์น้องก็ได้แล้วว่า อ๋อ ถ้าโจทย์กำลังลบ 150 จำนวน 0 ก็ต้องเท่ากับ 150 ลบ 1 ซึ่งเท่ากับ 149 ตัวนั่นเอง ทีนี้เมื่อน้องรู้แล้วว่าอ๋อมันคือหลักการดังนี้นะไม่ต้องไปคิดเลขจริงๆไม่ต้องมาบวกกันจริงๆนะไม่งั้นน้องจะต้องเขียนศูนย์กันเป็น600ตัวน้องจะนั่งทำไหมไม่มีใครทำนะโอเคป่ะฉันโจทย์ข้อนี้เขาถามว่ามีศูนย์อยู่ระหว่าง8กี่ตัวน้องก็ต้องเอา530บวกกับ149ไปจำนวนศูนย์ที่อยู่ระหว่าง8ทั้งหมดก็คือ9 4บวก3เป็น7 679ตัวมีช้อยเปล่ามีถูกไหมซึ่ง0 679ตัวตรงกับช้อยข้อ3สรุปอีกทีนึงนะโจทย์ข้อนี้ถ้าน้องเจอ10กำลังที่เป็นเลขบวกจะมีเลข0เท่ากับจำนวนเลขที่อยู่ตรงนี้ส่วนถ้าน้องเจอโจทย์ที่มี10กำลังติดลบจะมีเลข0เท่ากับเลขตรงนี้ลบ1เพราะฉะนั้นถ้าเขาถาม0ทั้งหมดก็คือต้องเอา2อันนี้มาบวกกันก็คือ530บวก149เป็น679ตอบข้อ3นั่นเองค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ